มาค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เราผสมวัสดุปลูกกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเขามาเรียงในพื้นที่เพาะปลูกต้นกล้าค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะรดน้ำค่ะ ต่อให้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนยังไงนะคะ เราก็รดค่ะ เพราะว่าฝนที่ตกเพียงปรอยๆนะคะ มันไม่ทำให้วัสดุปลูกของเราเปียกทั่วถึงไปทั้งกระถางนะคะ เราก็เลยต้องรดน้ำซ้ำนะคะ เพื่อนๆหลายคนนะคะ ก็อาจจะสงสัยว่าเราปลูกต้นกล้าไปทั้งแบบวัสดุปลูกแห้งๆแบบนี้เลยไม่ได้หรอนะคะ ดิฉันนะคะ ผู้มีความรู้น้อยก็เลยไปสอบถามคุณสันให้ค่ะ คุณสันก็คือคนที่รดน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ เขาก็เลยตอบเรากลับมาว่า ถ้าเราปลูกต้นกล้าไปแบบทั้งแห้งๆแบบนี้นะคะ เวลาปลูกอ่ะเขาก็ต้องรดน้ำไปอยู่ดี แล้วน้ำที่เรารดไปนะคะ ก็ต้องรดให้เปียกให้วัสดุปลูกได้ซึมซับไปทั่วกระถางนะคะ เขาก็เลยเลือกที่จะรดน้ำก่อนที่จะปลูกต้นกล้าลงไปนะคะ และอีกเหตุผลหนึ่งนะคะ ซึ่งคุณสันเนี่ยนางได้บอกว่านางคิดเอาเอง แล้วนางก็คิดว่าน่าจะเป็นไปได้นะคะ ก็คือถ้าปลูกไปทั้งวัสดุที่แห้ง โดยที่วัสดุยังไม่ดูดซับน้ำนะคะ เมื่อเราปลูกลงไปแล้วเนี่ย แล้วเราก็รดน้ำตามเนี่ย ซึ่งก็ต้องใช้เวลาอยู่ประมาณนึงนะคะ กว่าวัสดุจะซึมซับน้ำแบบทั่วถึงเนาะ เขาจะคิดว่าต้นกล้าของเขาจะช้ำจากแรงน้ำค่ะ เขาก็เลยรดน้ำก่อนนะคะ ทนุถนอมยิ่งกว่าลูกและภรรยาเขาก็ต้นกล้าดอกไม้นี่แหละค่ะท่านผู้ชม